ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ เพื่อรองรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ตั้งอยู่บ้านโนนแต้ หมู่ที่ ห้า ตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสอง คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน บริหารงานโดย นายประดิษฐ์ สุทธิวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำราญ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวนงคาร หล้าชน โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ได้ดำเนินงานเพื่อรองรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อย่างต่อเนื่องตามนโยบายการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนมีการประชุมชี้แจงคณะครู เพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีกิจกรรมการเลือกแกนนำห้องเรียนทั้งสี่ฝ่าย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบรางวัลหน้าเสาธง จำนวน สี่ ห้องในทุกๆเดือน ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการกำหนดนโยบาย บริหารการจัดการในสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษา สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร มีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษา กิจกรรมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน จัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดได้แก่ กิจกรรมด้านวิชาการ กิจกรรมการรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมครูแด กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมกีฬา มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสร้างสรรค์ให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล กิจกรรมตรวจหาสารเสพติด โดยการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนทุกคน ทุกภาคเรียน มีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ดำเนินกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลการดำเนินการดังกล่าวพบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีการกำหนดขั้นตอนการรักษาที่ชัดเจน หนึ่ง การรู้จักนักเรียน สอง การคัดกรองนักเรียน สาม การป้องกันและการแก้ไข สี่ การส่งเสริมและการพัฒนา ห้า การส่งต่อโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลโนนธาตุ โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ การบันทึกให้คำปรึกษาของนักเรียน และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียนทราบอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ มีตู้เสมารักษ์ ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่อง ร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด มีสมาชิกชมรมเสมารักษ์ คัดกรองข่าวสาร และร่วมกันดำเนินการป้องกันหาวิธีแก้ไข นอกจากนี้ยังจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ จัดทำตู้เสมารักษ์ เพื่อดำเนินกิจกรรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับองค์กร ได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนธาตุ สอง สถานีตำรวจภูธรหนองสองห้อง สาม องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ สี่ เครือข่ายผู้ปกครอง ห้า โรงเรียนบ้านโนนธาตุ หก โรงเรียนบ้านโคกสูงประชาสรรค์ เจ็ด โรงเรียนชุมชนหนองสองห้องคุรุราษฎร์รังสรรค์ และมีการดำเนินกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน จากผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นระบบต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานที่เป็นเลิศ ส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพ พัฒนาทักษะทางปัญญา และทักษะทางสังคม ด้วยนวัตกรรม นักเรียนดี มีคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน หลีกพ้นอบายมุข ด้วยรูปแบบ เค เอ็น ที Clean K Knowledge ความรู้ N Networking การสร้างเครือข่าย T Technology เทคโนโลยี C Coordination ความร่วมมือ L Learning การเรียนรู้ E Environment สิ่งแวดล้อม A Activity กิจกรรม N Nice ความดี วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อใช้กิจกรรมบูรณาการนักเรียนดี มีคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน หลีกพ้นอบายมุข สอง เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม มีทักษะชีวิต รู้เท่าทันโทษและพิษภัย สามารถป้องกันยาเสพติดและอบายมุข สาม เพื่อให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมบูรณาการ การเรียนการสอน ป้องกันยาเสพติดในทุกระดับชั้น สี่ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน และส่งเสริมกระบวนการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป้าหมายของการดำเนินงาน เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ มีคุณธรรมร้อยละหนึ่งร้อย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ร้อยละหนึ่งร้อย เข้าร่วมกิจกรรมบูรณาการต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ มีความตระหนักและรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะชีวิต เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา ในการร่วมรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนและชุมชน ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ใช้กรอบการดำเนินงานผ่านวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ปัจจัยความสำเร็จ คณะครูโรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ร่วมมือในการจัดกิจกรรมบูรณาการนักเรียนดี มีคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน หลีกพ้นอบายมุข ด้วยรูปแบบ เค เอ็น ที Clean เป็นอย่างดี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน และเห็นความสำคัญ โรงเรียนเครือข่ายให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อน และพัฒนาตามโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด แกนนำนักเรียนแต่ละห้องเรียน ปฏิบัติงานและร่วมกันทำหน้าที่สุดกำลังความสามารถ และสนับสนุนกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้น บทเรียนที่ได้รับ ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง หรือผู้เกี่ยวข้องที่ได้ดำเนินงานตามกิจกรรม เมื่อเข้าใจวิธีการหรือรูปแบบการดำเนินงานตามรูปแบบ เค เอ็น ที Clean สามารถนำวิธีการไปปรับใช้ในโรงเรียนหรือองค์กรอื่นได้ การทำงานเป็นทีม ความร่วมมือ ร่วมใจ เอาใจใส่ และการเสียสละของผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ส่งผลให้โครงการประสบผลสำเร็จ ได้ผลงานที่มีคุณภาพ โครงการมีความสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ โรงเรียนมีความภาคภูมิใจในการได้ทำหน้าที่ที่รับผิดชอบต่อนักเรียน สามารถนำความสำเร็จนี้ไปพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาในสังกัด หรือเป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างของการดำเนินงานให้กับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องได้ จากผลการดำเนินงานการบูรณาการนักเรียนดีมีคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน หลีกพ้นอบายมุข ด้วยรูปแบบ เค เอ็น ที Clean พบว่านักเรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจ มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดี จากการร่วมมือกันระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน โดยมีหน่วยงานต้นสังกัดให้การสนับสนุน นิเทศ กำกับ ติดตามอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานต่างๆ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังส่งผลให้ครอบครัว ชุมชน สังคม มีสมาชิกที่ดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข เป็นแบบอย่างที่ดี และมีแกนนำในการสร้างเครือข่ายต่อต้านยาเสพติดในระยะยาวต่อไป โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ได้มีการเผยแพร่ผลงาน และได้รับรางวัลประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง และสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ได้ผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันอ่านทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งการเรียนรู้ และกระบวนการในการทำงานในศูนย์การเรียนรู้ และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน ผ่านทางเฟซบุ๊ก จดหมายข่าว และ ยูทูบ ช่องทางโรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ส่งผลให้มีผลงานที่โดดเด่น เป็นที่ประจักษ์และยอมรับ